สวัสดีครับวันนี้ทีมงานดอนเศรษฐี พามาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ขาออกนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่จังหวัดสงขลานะครับ ก็ดูสภาพสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จะมีคน ไม่ค่อยเยอะนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด ทำให้ไม่ ปิดรับสายการบินต่างประเทศ จำนวนมากนะครับ คนก็จะดูน้อยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ บุษบก ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับณ จุด บริเวณขาออกครับผู้โดยสารขาออกครับ คนก็จะไม่เยอะนะครับ นะครับ จุดเช็คอินก็จะว่างเป็นส่วนมากนะครับ สถานการณ์ ไวรัสโควิด -19 นะครับ สายการบินหยุดการบินเยอะครับ ดูสิครับเคาน์เตอร์เช็คอินส่วนมากก็จะว่างนะครับ เราจะไปดูรูปปั้น ยักษ์นะครับ ยักษ์ก็จะมี หลายชื่อนะครับ ดูครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ สีออกเขียวๆนะครับ ทศกัณฐ์ครับผม ทศกัณฐ์ครับ นี่ครับ ทศกัณฐ์นะครับเราไปดูอีกครับ ชื่ออะไรครับ ออกสีน้ำเงินนะครับ ชื่อ วิรุณจำบังครับวิรุณจำบังนะครับก็จะอยู่คู่กันนะครับกับทศกัณฐ์ ตรงนี้ก็มีอีก2ตนนะครับยักษ์2ตนเราไปดูว่ามีชื่ออะไรบ้างนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่า อัศกัน มาราครับอัศกันมาราครับ ก็จะสีออกเทาๆนะครับ เดี๋ยวไปดูทางโน้นอีกครับ ครับต้นนี้มีชื่อว่าอะไรไปดูครับ ต้นนี้มีชื่อว่า สหัสเดชะ สหัสเดชะครับ มาดูอีกสองต้นครับ ต้นนี้ กับต้นนี้นะครับ ไปดูว่าชื่ออะไรกันครับ ต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้ชื่อทศ คีรีธรนะครับ ทศ คีรีธรนะครับทศคีรีธรนะครับ สีแดงนะครับสีแดงสีแดงทศคีรีธรนะครับ ไปดูอีกนะครับ ต้นนั้นนะครับสี ออกเขียวนะครับไปดูครับ สำหรับองค์นี้นะครับชื่อ ทศ คีรีวันนะครับ สีเขียวนะครับ ครับบรรยากาศทั่วๆไปนะครับที่มีพลุกพล่านก็คือ สายการบินในประเทศนะครับ สายการบินในประเทศนะครับจะมีคนบ้างนะครับ
เดินไกล โอ้นั่งนี่
สำหรับการเที่ยวชมขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ